หลวงปู่ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแวงกันที่นอกธรรมนอกวินัย หลวงปู่อยากเห็นรวมตัวกันที่ธรรมที่วินัย ถ้าลูกหลานว่าลูกหลานถูกก็รวมตัวกันที่ทั้งพระทั้งบาสิการวมตัวกันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที่ลูกหลาน ก็จับช่วงเลยที่ว่า ถ้าพระไม่จับเงินจับทองคือพระปลอม ลูกก็ออกมาเลยที่ พระที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองคือพระเทพระจริง เห็นไหมอาจารย์ของข้าพเจ้า นั่นน่ะยิ่งลาภสักการะมากไหลมาเทมาคนมากราบมาไหว้หลั่งไหลมามืดฟ้ามัวดินเพราะเป็นพระเทจับเงินจับทองกินข้าวทุกเวลา นั่นก็ว่ากันไปสิจะว่าอะไร หลวงพ่อก็อยากจะเห็นก็ออกมาที่ลูก หลวงพ่ออยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าสิ่งที่หลวงปู่พูดเนี่ย หลวงปู่ได้ดูแลตัวเองดีหรือยัง นั่นเลยลูกหลาน หลวงปู่ไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกันหลวงปู่แก่ก็จะตายแล้วนี่ เล็กๆน้อยๆบรรพสุดท้าย เราจะทำดีจนถึงที่สุด เราจะตายคาคุณงามความดีที่เราสร้าง หิวเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนี่ เห็นไหมพระอานนท์นั่นสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็จะเป็น ลักษณะพ่อแม่ครูอาจารย์ในสมัยก่อน สละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย พระวินัยแต่ละบทแต่ละบาทก็คือพระพุทธเจ้าคือบิดาของเราไม่ใช่ว่า หลักธรรมหลักวินัยเป็นของคนอื่น มันยับไปแล้ว 2,000 กว่าปีไม่มีอะไรหรอกก็จะว่านั่นเป็นความคิดที่ผิดนะลูก 2,000 กว่าปี 2,500 กว่าปีเหมือนกับปัจจุบันเนี่ย บิดาของหลวงปู่ยังอยู่ เนี่ย ยังเป็นปกติ ไม่ได้จากลูกจากหลานไปไหนนี่ หลวงปู่กราบพระพุทธเจ้ากราบพุทธบิดาอยู่ตลอดตลอด บิดาของหลวงปู่ก็ดูแลตลอดตลอดอย่านะลูกอย่ากูดินดายานะอย่าจับเงินจับทองนะ นี่พ่อห้ามพ่อดูอยู่นี่ เห็นไหมล่ะอย่ากินข้าวทุกเวลานะ อย่าเป็นพระเทเหลเทเสียงนะ เห็นไหมล่ะอย่าไปเล่นบ้องไฟนะอย่าไปขับรถเล่นนะ นั่นอย่าเป็นพระ ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปนะ เงินเอาทองที่กฐินป้าป่าเปเปสาวนะ พ่อสอนหลวงปู่ตลอดนี่ หลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดนะลูกหลาน นั่นเรื่องของเรื่องมัน เจตนาหลวงปู่นั้นไม่อยากจะเห็นพระเถรเณรชีบาสิกาทะเลาะเบาะแวงกัน ที่หลวงปู่พูดขึ้นนี่อยู่ที่ธรรมที่วินัย เราไม่เคยด่าใครแต่เราติเตียนตามธรรมตามวินัยสมควรติเตียนเราจึงติเตียน เพราะเราติเตียนตัวเองดีแล้ว เราทำอะไรที่สมเหตุสมผลของเรา นั่นน่ะ ถ้าลูกคิดว่าลูกถูกก็พากันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที่ หลวงปู่หลวงตาก็จะเห็นเหมือนกันนั่นแหละ ว่ากองทัพอธรรมจะยิ่งใหญ่หรือว่ากองทัพธรรมจะยิ่งใหญ่ 2,000 กว่าปีนะลูกนะยังคงเส้นคงวา ในธรรมในวินัยในมรรคในผล ทางนี้เป็นทางเดินที่ตรงดิ่งเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ก็คือหลักพระวินัยของพระ หลักพระวินัยคือศีลของฆราวาสญาติโยม แม้ศีลห้าก็สามารถเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล โสดาสิกทาคาอนาคาอรหันต์ได้เฉกเช่นเดียวกันศีลแปดสูงขึ้นอีกศีล10ศีล227ข้อยิ่งสว่างสวัยครอบไปหมด ก็แล้วแต่หลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่ ก็สาธุไงที่ด่าไง ทุกวันนี้สาธุหมดนั่นแหละ คือสาธุคือดีที่ด่า แล้วก็ไม่รับ สาธุที่ลูกที่สาธุด้วยก็ไม่รับอีกคืนสู่ลูกอีก นั่นน่ะเขาไม่เอาอะไรนี่ พระพุทธเจ้าพาเข้าสู่มหาปรินิพพานได้พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน สอนยังไงสอนให้ละทุกสิ่งอย่าง แต่ให้อยู่ตามธรรมตามวินัย เห็นไหมในสมัยพุทธกาลนั่นมีพระ ทุศีลพระพุทธเจ้ายังไม่แสดงอุโบสถยังไม่สวดปฏิโมกข์เลย วินาดูที่ ฮะ หรือว่าลูกถูกเหรอถ้าว่าลูกถูกก็ออกมาตั้งเป็นกองทัพอธรรมดังที่หลวงปู่พูดที่ลูกน่ะ นั่นหลวงปู่ก็จะได้เชิญคุณหนูเพลี่จัดการใช่บ้าง เชิญท่านธรรมปาละคนตื่นธรรมจัดการใช่บ้าง เข้าใจยัง รู้ว่ามีทิฏฐิมานะกับไข่นะลูกนะลูกพูดขึ้นเพื่อความสามัคคีนะ ถ้าลูกไม่ต้องการความสามัคคีก็แล้วแต่หลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่าย ถ้าลูกเป็นศิษย์พวกเปรตพวกผีหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย จะว่าหลวงปู่ผิดตามปีวินัยก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่หลานดูตัวเองให้ดีนะลูก มาเดี๋ยวนี้ที่พูดนั้น พูดตามหลักคำสอนหรือไม่ ที่ว่าหลวงปู่ตำหนิพระที่จับเงินจับทองนั้นว่าหลวงปู่จะไปตกนรกนั้นมันมีพระวินัยข้อไหนแล้วลูก หลวงปู่อยากจะถามก็ค้นมาดูที่ลูกเนี่ย นั่นน่ะ เราตำหนิเพื่อต้องการความสามัคคีเราตำหนิเพื่ออยากจะให้เห็น ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด แยกแยะตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ว่าตำหนิติเตียนตามทิฏฐิมานะของตัวเองนี่ นั่น แต่ว่าทิฏฐิตัวนั้นเราทำลายไปนานแล้วเหลือแต่ทิฏฐุกรรมที่มีความเห็นถูกต้องตามธรรมตามวินัยพระเจ้าตรัสไงเราเอาอย่างนั้น กึ่งพุทธกาลเลยนะลูกหลาน ทะเลาะเบาะแว้งกันมันได้อะไรขึ้นมาล่ะ ทำไมจึงไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ล่ะ หลวงพ่อจะถามลูกหลานนี่แหละ ทำไมจึงไม่เอาธรรมไม่เอาพระวินัยเป็นใหญ่ รวมตัวกันที่ลูกถ้าคิดว่าลูกเป็นคนดี ดีตามธรรมตามวินัยดีตามหลักคำสอน ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เดี๋ยวนี้ลูกคิดว่าลูกดีตามความคิดเห็นของตัวเองว่าพระจับเงินจับทองเป็นพระดีเป็นพระที่ถูกต้อง มันอยู่จุดไหนล่ะลูกหลาน พิจารณาด้วยที่ หรือยังไงหรือคุณหนูเพลี่ว่าไง นั่น ตอนแรกเราไม่เคยได้เอ่ยชื่อ ของผู้ที่ปกป้องพุทธศาสนาหรอก แต่ตอนนี้ในบางครั้งจำเป็นต้องเอ่ยแล้ว พอมานี่แต่ละชุดแต่ละชุดไม่ใช่มาธรรมดาแล้ว หลวงปู่หลวงตาไม่มีบารมีหรอก เด็กเล็กน้อยๆเท่าที่จะทำได้ในการ ช่วยพระพุทธศาสนาช่วยพระองค์สังฆราช อย่างนั้นก็แสดงว่าพวกเธอนี่ประมาทพระสังฆราชด้วยสิ พระองค์สังฆราชนี่ออกมาเนี่ย ขอร้องเลยละ หยุดเถิด พระเรานั่นบาปหนักนะดูที่พระองค์ อย่าทำลายศาสนาเลยหยุดจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมหยุดเถิดเห็นไหมล่ะ พวกเราฟังไหมล่ะ ก็ไม่ฟัง ก็ถือว่าตัวเองเด่นตัวเองดีตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐ หลวงปู่ก็เลยอยากจะเห็นว่าพวกท่านทั้งหลายกลุ่มนี้ออกมาตั้งเป็นกองทัพอธรรม นี่อยากจะเห็นนี่เนี่ยมันเป็นยังไงศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐถูกพวกนี้ทำลายพวกลูกเป็นคนดีจะยอมเหรอเอาหลวงปู่จะถาม พระดียอมไหมล่ะอุบาสิกาดียอมไหมล่ะ เอ๊ะเราทำดีแล้วจะไปตกนรกงั้นเหรอแล้วพวกที่ประมาทจากเจ้าหลวงปู่ที่เขาเคยเห็นนรกไหมล่ะ หลวงปู่เห็นนรกได้ไปฆราวาสโน้นไปเที่ยวนรกได้ไปฆราวาสโน้น ถามผู้ที่พาไปเที่ยวมีแต่พระ พวกจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองนั่นไปตกนรก พวกเทศแหล่เทศเสียงตกนรกนั่นพวกเล่นบั้งไฟไปตกนรกนั่นพวกกินข้าวทุกเวลาไปตกนรกพวกไปจีบสาวนั่นไปตกนรกพวกมีเมียนั่นไปตกนรก นั่นแล้วจะว่าไงอ่ะ พวกทำเครื่องรางของขลังนั่นไปตกนรก ถือว่าอวดอุตริมนุษยธรรม นั่น ว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐกว่า บิดาของตัวเองคือพระเจ้าเข้าใจยัง นั่นนี่ขอให้ชาวพุทธเทเข้าใจด้วยนะ ที่หลวงปู่พูดขึ้นหรือเทศแต่ละการแต่ละการเพื่อความสามัคคี สามัคคีอยู่ที่ไหนอยู่ที่ธรรมที่วินัย แต่พระรูปไหนออกจากธรรมจากวินัยก็แสดงว่า ทำให้เกิดความแตกแยกสามัคคี ทำได้แค่ไหน ก็น่าจะอยู่เงียบเงียบไม่น่าจะเอาความโง่ออกมาขาย